สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถ้ามีหลักฐานว่าอีฉันปลอมเฟซไปโจมตีสมเกียรติ เอาออกมาเลยค่ะ ลองถามใจตัวเองดูว่าหากอีฉันใส่ร้ายสมเกียรติจริงๆสร้างเรื่องต่างๆนานาทำไมสมเกียรติเงียบเรื่องนี้มันจบไปแล้วอีฉันนิ่งแล้วแต่คนคุยคือลาเต้นะคะ ว่าอีฉันใส่ร้ายทนายสมเกียรติอีฉันมั่นคงในข้อเท็จจริงที่ได้รับตรวจสอบก่อนโพสต์เสมอลาเต้มีหลักฐานเอามาโชว์ค่ะ เอาจะจะว่าอีฉันใส่ร้ายสมเกียรติตรงไหน หรือลาเต้อยากให้อีฉันส่งแชทต้นเหตุ ให้โนบิจริงๆอีฉันรับปากเจ้าของต้นขั้วแล้ว ว่าจะไม่ทำ ก็ไม่ทำ อย่ามาก่อกวนให้ทำ ไม่งั้นอีฉันจะฟ้องยายก่อง แม่ใครน้าบ้านอยู่ฟากท่าแกชอบเต้นเหมือนลูกสาวนั่นแหละ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าทำไมเขาไม่เปิดหน้าถัดมานะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้วาจานี่ส่อถึงจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าลาเต้อยากหาเรื่องให้ทนายสก ต้องไปนอนนอกมุ้งอีกหรือคะถัดมานะครับบอกว่าที่นี่น่ะเขาเล่นกันแมนๆสู้กันด้วยข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย จำไว้ใส่สมองไว้ด้วยถัดมานะครับบอกว่า บ้าหนักขึ้นทุกวันถัดมานะครับบอกว่า ถ้ามีเวทมนต์จะสาปให้มันเป็นใบ้ถัดมานะครับบอกว่าอีฉันให้คำมั่นไปแล้วอีฉันไม่ทำแน่นอนแต่ ยังสามารถเอาแชทที่ทนายสก คุยไว้ออกมา ปกป้องตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้นกแสกมันหุบปาก ไม่พาดพิงทนายอีฉันก็จะไม่พาดพิงค่ะ ถ้ามันพาดมาอีฉันพาดกลับทันทีถัดมานะครับบอกว่า บ้าหรือเปล่านั่งด่าตัวเองอยู่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พวกที่บอก เห็นแก่ชัยพลเถอะห่วงชัยพลบ้างอย่าหยาบคายเลยแล้ว ที่ทนให้ ด่าทนายตั้ม ด่า แม่ด่าเมียทนายตั้มด่าป้ายานทุกวี่ทุกวันเป็นแรมเดือน นี่เรายังอดทนไม่พอเหรอคะ อย่าทำเป็นหูสูงรับฟังไม่ได้กับคำด่าของ นางจุดๆๆชั้นต่ำ แต่มาทำใจ บางรับไม่ได้กับการที่พวกเราต้องปกป้องตัวเองเลย มันสมเพช บ่งบอกว่าพวกคุณเห็นแก่ตัวไม่ต่างกันกับพวกวงแหวน จุดๆๆและชัยพล ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ยายคนนี้ท่าทางจะไม่มีอะไรทำนั่งด่าคนโน้นคนนี้ถัดมานะครับบอกว่าถ้าชัยพลกับสมพร ออกมาตักเตือนพวกพ้องบริวารบ้าง มันจะไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้เลยและที่สำคัญชัยพลกับสมพรไม่เคยคิดจะปกป้องทนายตั้มและทีมงานเลยใจแลกใจใช้ไม่ได้กับชัยพลและสมพร ชัยพลเห็นแก่ตัวและเงินทองเป็นแบบนี้ชัยพล ให้จุดๆๆไปเลยถัดมานะครับบอกว่าทีเรื่องอื่นน่ะปากเปราะจังที่แบบนี้น่ะพูดไม่ได้ ถัดมานะครับบอกว่า ด่าป้าเพราะป้าเปิดโปงความมิจฉาจุดๆๆมันไงถัดมานะครับบอกว่า ถ้าไม่ออกมาพูดก็ปล่อยให้อยู่จุดๆๆเลย ถัดมานะครับบอกว่า พวกนี้น่ะมันจิตใจหยาบจริงๆถัดมานะครับบอกว่า ป้าเอ็นดูสองผัวเมียนี้มานานสนับสนุนหลายอย่างโดนด่าหลายครั้งยังคอยปรามพวกเราแต่นี่น่ะลามไปถึงลูกสาวแสนน่ารัก ลากทนายตั้มมาย่ำยีพูดใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา จะให้ทนอีกเหรอ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่าดราม่านกแสก พกบัตรเสือกไปวุ่นวายเรื่องในครอบครัวของชัยพลและยายแตน คงไม่จบง่ายๆเพราะนอกจากจะลามปาม ไปว่าครอบครัวยายแตนเตะชัยพลเข้าคุกแล้ว ไลฟ์ล่าสุดช่องยมทูตนกแสกยังเอาลูกสองคนของชัยพล มาเป็นตัวประกัน พูดให้ชัยพลเลือกตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อเห็นแก่ลูกทั้งสอง ที่ฉันไม่รู้ความหมาย ลึกๆว่าตัดไฟแต่ต้นลมนั้น ไฟหมายถึงแค่ครอบครัวยายแตนหรือนกแสกจะหมายถึง ตัวยายแตนเองด้วย มันอดคิดไม่ได้เพราะ เคยมีแชทในกลุ่มไลน์ช่องแฉสิชาแนล สมาชิกเคยพูดกันว่าอยากให้ชัยพลเลิกกับยายแตนเพราะคำพูดทำนองนี้ของนกแสกและสมุนนั่นแหละ ที่ ก้ำเกินยายแตนลุงมงคลถึงได้ออกมาพูดตรงๆชัดๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า จองไว้ก่อนถัดมานะครับบอกว่า จอมาเงกชิมิคะ ถัดมานะครับบอกว่า บางทีน่ะสงสัยนะว่า เอฟ ซี ชัยพลทนได้ยังไงที่ให้คนปิดหน้ามาทำลายครอบครัวชัยพลหากเป็น เอฟ ซี จริงต้องเป็นเดือดเป็นร้อนสิไม่ว่าเขาจะด่าป้าแตนหรือ น้องทั้งสองพูดถูกไหมคะถัดมานะครับบอกว่า ยังตัดคลิปมายืนยันไม่ได้นะคะต้องรอให้มันพร่ามจบก่อนถัดมานะครับบอกว่าตาพล เลือกลูกกับเมียอยู่แล้วค่ะอีนกแสกเสือกเองถัดมานะครับบอกว่า เลวยันเงาเกลียดโดยที่ไม่รู้จักกัน อีนกจุดๆๆมันพูดว่า วันนี้ว่าสร้างความร้าวฉานคืองานของมัน มันคงพูดจากความรู้สึกของมันจริงๆเป็นผู้หญิงที่น่าเกลียดทั้งวาจาและกิริยารวมๆยิ่งกว่าจุดๆๆความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปฐมบทนิทานไอ้ซอก่อนที่นกแสกจะเริ่มเกริ่นถึงไอ้ซอ นกแสกติดต่อแอดอาคมทางไลน์ เล่ามาแบบนี้ป้าได้รับทราบด้วยเพราะเราตกลงกันแล้วกับแอดอาคม ในการแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีทั้งหมดเพื่อจะวิเคราะห์ร่วมกันป้าแนะนำแอดคมไปว่า ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน แจ้งทนายตั้ม ว่านายซอมีตัวตนและเรื่องเล่าของเขามีความน่าเชื่อถือ ป้าติงเรื่องเวลาเสียชีวิตและเรื่องประจักษ์พยานที่เห็นชมพู่ไปซื้อน้ำแข็งตอนแปดโมงครึ่ง ได้รับคำตอบง่ายๆเพียงว่าคนอื่นโกหกเรื่องของฉันสิจริงแท้แน่นอนที่สุด เมื่อขอดูหลักฐานที่เขาระบุว่า เห็นแล้ว ตรวจสอบมั่นใจแล้วนกแสกกลับไปเบี่ยงอ้างความไว้ใจป้าถึงให้แอดคมตอบไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นให้ติดต่อ ทนายเอง ผ่านชัยพลหรือผ่านทนายสกก็แล้วกันเราทำต่อไม่ได้ ถ้าไม่เห็นหลักฐานจากนั้นนกแสกก็เริ่มเกริ่นนิทานแถมยังยืนยันว่าส่งเรื่องให้ทีมทนายแล้ว ทีมทนายรับรู้ใช่ค่ะเรารู้เพราะคุณบอกแต่เรายังเชื่อไม่ได้เพราะยังไม่ได้ตรวจสอบเองแต่นกแสกเอาไปยืนยันแถมยังยืนยันว่าทนายตั้มรับรู้ทั้งที่นกแสกไม่เคยติดต่อกับทนายตั้มเลยสักครั้งแต่แอบอ้างว่าทำงานเบื้องหลังสนับสนุนช่วยทนายตั้มแบบนี้ไงอีฉันถึงต้องแสดงข้อเท็จจริงอ่านกันเอาเองค่ะถ้าเป็นคุณคดีสำคัญแบบนี้น่ะคุณกล้ารับรองพยานหลักฐานง่ายๆโดยไม่ตรวจสอบหรือเชื่อง่ายๆทั้งที่มันขัดกับผลชันสูตรและหลายๆเรื่องหรือคะนกแสกเชื่อแต่คนอื่นน่ะคนทำงานจริงเชื่อไม่ได้ค่ะน้ำหนักไม่เพียงพอแค่ลมปากซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากจะอ่านแชทนะครับที่เป็นการแชทระหว่างแอดมินกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนกับบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับลองเข้าไปติดตามกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้เลยครับ